ทุกคนวันนี้เราก็จะมาเล่นแมปนี่ ประสบการณ์โดนัทนี่ เราก็เข้ามาแล้ว เราก็จะมาเล่นแมปนี้กัน
เราเองเราเองเล่นเล่นศูนย์
มาเร็วไพลิน
กำยัง
ทุกคน
ฮัลโหล
ก็คือเราอะหิวโดนัทมากเราก็เลยมาที่ร้านนี้ เพราะว่าเราโคตรหิวปะจะไปขโมย
เล่นสองคนกัน Come on come on
แบบหนึ่ง
come on
ตามมานี่ มาไพลินพอจะอยู่นี่ เข้าร่วม กด เข้าไปเลย เฮ้ย กะกลางคืนครั้ง แรกของคุณ
Welcome to Route sixty-six Donuts.
ครั้งแรกอะไร
I'm excited to see how you perform for your first night.
เส้นทาง หกสิบหกช็อกโกแลตเคลือบสตรอเบอ รี่เคลือบ
This store recently opened back up after the incident.
ร้านเพิ่งเปิดใหม่
Anyways, good luck. And remember, there are instructions on the wall if you forget how to do your job.
ทักทายลูกค้ารับออเดอร์ คว้าโดนัทที่ถูกต้อง ส่งคำสั่งซื้อของลูกค้าและใส่เงินในทะเบียน เสียงโคตรน่ากลัว
Come on baby
ไหนดูสิร้านเราสวย เฮ้ย ทำไมมันมีเลือดอ่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกนะ มันไม่ใช่เลือด
มันคือเลือด
ไม่ใช่ เลือดไหล
สวัสดีค่ะ เอาอะไรดีคะ
I want chocolate, now.
เอาช็อกโกแลตเหรอคะเพลินเอาช็อกโกแลตให้เขา
เออช็อกโกแลต
โอ้ยช้าจังเลย เดี๋ยวฉันเอาเองก็ได้
ได้แล้วจ้ะ
ฉันจะเอาให้ก็ได้ <laughs> อย่าไปเล่น
Thank you so much.
มันจะได้เงินเหรอ
<laughs> แม่ไม่ให้สองครั้งค่ะ ทำไมให้แม่ให้เหมือนกันเลยอ่ะ คนต่อไปมาเลยครับ สวัสดีค่ะ กินโดนัทจน
รับอะไรดีคะ
คนนี้เขากินโดนัทจนอ้วนเลยอะ
Strawberry pretty please.
สตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ เหมือนคุณลินเลย
สตรอเบอรี่ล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 ี่สตรอเบอรี่
ลี เว้ย จุ๊บขาไป
ลี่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 
You were very slow, one star.
ยังดีนะที่เขามีพัดลมให้เรา ไม่งั้นน่ะร้อนตาย
ใช่
ดูดิ โอ้โห มืดมิดสนิทเลย
แทบแทบจะไม่มีเออพัดลมสักตัวแล้วสักตัวแล้วมีแค่ตัวเดียวเนี่ย ตัวเล็กๆก็ยังร้อนเลย
มาเร็วๆค่ะ ไม่อยากขายแล้วค่ะ อยากกินเองแล้วค่ะ เอาอะไรดีคะ
Strawberry pretty please.
สตรอเบอร์
นี่อีกแล้ว
ทำไมไม่มีใครเอา original เลยอ่ะ อร่อยจะตาย
original คือ อะไร
You were very slow, one star.
ก็รส เนี่ยขาวๆเนี่ยนี่
อ๋อ
เนี่ย อยากรู้ว่าอันนี้รสอะไร <laughs> หน้ากาก มาเร็วๆค่ะ กินเองก็ได้
มาเดี๋ยวกินด้วยมา
เฮ้ย อันนี้คนจน
คนจนมาอีกแล้วเจ้าหมุงหมิง
ค้างอะไรอ่ะ
ทำอะไร ทำอะไร บอกว่าทำอะไร
จุดจบใกล้มาเข้ามาแล้ว
โอ๊ยไม่ต้องมาจุดจบ จบบ้าบออีกแล้ว
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
ออกไปเลยไป ไม่ต้องมาพูดจุดจบ
ทำมา เรา <laughs> หนูกลัว
มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ
ไพลิน อันนี้ไม่ใช่กลัวจริงนะเนี่ย
เข้ามาได้ทาง
ฉัน จะต้องเป็นบ้า ฉันควรไปทำงานของฉัน
ไว้ เข้าห้องนี้ดีกว่าดูสิ
เออ
ว้าวสวยจังเลยอ่ะประใจ
เราพอใจคิดว่าพอใจ ตาฝาดหรือเปล่า เมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้แหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทำความสะอาด ก็คือเมื่อกี้ตกใจมากเลย คิดว่ามันจะมาไล่ ถ้าเกิดว่า เราโดนไล่แล้วตายเนี่ยนะฮาเลย ไม่ต้องเปิดคลิปกันเลยทีเดียวครับ ทุกคนทุกคนทุกคนสงสารเราบ้าง มีคนนะขอมา ให้เราเล่นแมปนี้
เอ้า อยู่ไหนอ่ะ
ถังขยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกก่อนอีกก่อนอีกก่อน มันอยู่ไหนอีกอ่ะ มันอยู่ไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้
อยู่หลังบ้านหรือเปล่า
น่าจะใช่
ไม่มีนะ ทุกคน เดี๋ยวขอไปกวาดให้เสร็จ โอเคเสร็จละ
ฮะ
หยิบ ไปทิ้ง ทำความสะอาดถังขยะ ทำความสะอาดถังขยะเลย พอใจคิดว่ามันน่าจะมีแบบจัมป์สแกร์
เดี๋ยวกระดีกระดีกระเดีย อันนี้อะไรอ่ะขยะ
เฮ้ยเขาบอกว่าให้ไปทิ้งถังขยะ เฮ้ยไพลิน
ป้าใจอยู่ไหนอ่ะ
พอใจไม่อยากออกไปข้างนอกอะแต่ว่าอันนี้คือ อันเนี้ยเราถ่ายอยู่เราก็เลยต้องออกไป มัน
ป้าใจไปเดินเดินนำหน้าเลย ถ้าเป็นบอกว่าหันไปได้ก็คือหันไปได้ทำไมเราไม่เซอร์ไพรส์ตรงนั้นเลยอ่ะ
กลับกลับ
ใจหมด
คิดว่าจะมี jump scare
ตกใจไง
ที่ไหนได้ไม่มี jump scare เลยทุกคน
Come on Come on baby
หรือว่าเราหันผิดด้านมันก็เลย jump scare เราไม่ได้ เออ genius
ใช่เพราะว่าผลิตหันหน้าทางเนี่ย
ไหนพี่ลีลองออกไปดูซิว่ามันยังอยู่หรือเปล่า
ก็ไม่มีนี่
ออกไปดูจริงๆสิ
ก็ไปด้วยกัน ไม่มีดิ ไม่เห็นมี
<laughs> ไป เมื่อกี้หลับตาไปเลยนะ ไป
อืมหิวโดนัทอะขอกินโดนัทแป๊บนึง
ไปให้คน เร็วๆเขาหิวกันแล้วเนี่ย อุตส่าห์เขาเขาอุตส่าห์มาตอนหนึ่งทุ่มสองทุ่ม
Strawberry pretty please.
กด
สตรอเบอรี่อีกแล้ว
ร้านอะไรก็ไม่รู้ขายแต่สตรอเบอรี่
ช็อกโกแลตก็มีแต่มีคนกินแค่คนเดียวเอง
สตรอเบอรี่เนี่ยล้านล้านคนแล้วเนี่ย
สตรอ เบอรี่คนน่าจะชอบกัน
You were very slow, one star.
นะ
ใช่ ไหนขอลองชิมสิ อือหือชิมปี
ไม่ใช่เค็มปีหรอก
ล้อเล่นล้อเล่น <laughs> ล้อเล่น
เปรี้ยวปี
ไม่ใช่ มันต้องหวานปี
เออ
เฮ้ย หวานเจี๊ยบหรือเปล่า
เออหวานเจี๊ยบ
ยังสงสัยคนจนคนนั้นอยู่เลยนะ
ใช่เขาบอกว่าจุดจบจะมาแหละ
I want chocolate, now.
คนนี้เขากินช็อกโกแลตอีกแล้วเหรอ หรือว่าตอนตอนแรกเขากินสตรอเบอรี่
อ๋อก็เลยจะมาสั่งทีละอันไงเขาอยากกินแบบทีละอันทีละอันอันเดี๋ยวไปช่วยดูลูกค้าให้เออขอโทษทีนะคะเอาไฟฉายไปก่อนนะ
เอ้ย
ร้านเราหมด
เขาไม่ ซื้อไฟฉายหรอก
Thank you so much.
เข้าใจได้เงินปะล่ะ
ได้ดิ
ผลิตได้เงินโอ๊ย
เฮ้ย
อีกแล้ว
โอ้ยห้องน้ำเปียกอ่ะ
อ๋อแอร์น้ำแอร์
ต้องมีใครบางคนอุดตันในห้องน้ำ ฮะ อุดตันในห้องน้ำเลยครับ หยิบไม้ม็อบ
โอ๊ยไม่
ไม้ม็อบปะไปกวาด เอ้ย ไปถู ตามมาพลินห้องน้ำอยู่นี่
ไปเรียนนึกว่าแบบขอกวาดหน่อยเอ้ยขอถูหน่อย It at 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 it at
เอาเลย เอาเลย
กูดาอีก
ทำเลย ทำเลย
อยู่ไหนอ่ะเดี๋ยวกระดิ่งกระดิ่งเปิดประตูก่อน
นี่ไง นี่ไง
เออ ไปกันให้หนึ่ง ลินอยากเก็บ เก็บไม้บ๊อบไว้อะจะได้ค่ะ พอใจบ้าง
คุยกับลูกค้า สวัสดีค่ะคุณนะอ้ายวิลินกดอยู่
กดไปดิ
Strawberry pretty please.
โอ๊ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นี่
พลินหยิบเลยพอใจขี้เกียจหยิบแล้วมือพอใจเหนอะไปหมดแล้วเนี่ย หยิบสตรอเบอรี่จนมือเหนอะแล้วเนี่ย มือยังไม่มีคราบน้ำตาลเลย มีแต่คราบอะไรชมพูชมพูเนี่ยแหละ แล้วก็ยังไม่มีคราบ
You were very slow, one star.
ช็อกโกแลต มีแค่นิดเดียว คราบช็อกโกแลตอะ คนที่กินก็คือเลอะขี้มือเรา เต็มเต็ม
ใช่ เพราะว่า
ไพลิน ในห้องน้ำในห้องน้ำ
ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ พอใจดักห้อง
ไม่กล้าไปเลยอะ
อ่ะงั้นเราไปพร้อมกัน
เสียงอะไร
ไปพร้อมกัน ไปพร้อมกันเลย
ทุกคน
มัว
<laughs>
What?
มันคือนุกอ้าวทำไมมันล็อกอะ
ล็อกแล้วล็อกเลย จะเลิกแล้วไม่ต้องไปใส่หนู
หลับไม้กระดานคือตรงไหน
รับหมายกระดาษ
แม่นี้มันล็อกอะ ไม้กระดานอยู่ตรงนั้นอะ
ใช่
ไปหลังบ้านหลังบ้าน
แต่ว่า อยากให้ไปเจอเดินหลังบ้าน อีกจากตรงนี้เลยก็ไม่ได้หรอ
ไม้กระดานมันอยู่ตรงไหนอะ
เข้าใจ
เนี่ยอยู่ตรงนี้ อืม ไปกั้นประตูครับ
กัน
ก็คือ เจอทีกรีดทีเลยอะ เจ็บคอมาก กันครับกัน อุ้ยตกใจ
อะไร
รีบไปขายโดนัทต่อเถอะเอาเงิน ไม่รู้มาทำที่นี่เพื่ออะไร
เพราะว่า
เฮ้ย
กำลังจะเข้าอยู่
ต้องโดนผีหลอกแน่เลย อะไรพวกเขาจอดที่นั่นไม่ได้นะ จอดไม่ได้หนอ พวกเขาจะ ขัดขวางจราจร ฉันควรไปเผชิญหน้ากับพวกเขา Oh my god Hey
อาถือไฟไปด้วย
ไปลิน
ก็ไปด้วยกันไง
ไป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 
ไป ไปด้วยกัน
ไพลินนำหน้าได้ไหมอะ
พอใจก็ไปด้วยกันดิ
ฮะ ต้องไป นำหน้าด้วยกันนะไป
ไปด้วยกัน
หนึ่งสองสามไป
ซาลาเปา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิ่ง วิ่ง <laughs> ไม่ชอบตอนนี้ที่สุดเลยอ่ะ
เฮ้
ทุกคนทุกคน
พอใจเข้าประตูทันปะ
เอามือปิดปากเลยอ่ะ
ฮะ
What the heck
ว้าเมื่อกี้มันคืออะไรเหรอ
สนุกกันมาก
พอใจมาดูรูปโดนัทดิ เนี่ยสวยดีออก
รับขวดจากตู้เย็นเย็น
รับขวดจากตู้เย็นๆ
เนี่ยเหรอ มันอยู่หลังบ้าน
หยิบไฟฉายไปเลย ไว้เลย
มันไม่กลัวเลยเหรอ
หลับ ว่า
นี่ไง มันคือตู้เย็น อ้าว คิดว่าอันนั้น
เออ
นะตายสักทีแล้วปิดนะ
ขอ
อ่าฮะ
เที่ยวฟังจะได้ดูนะ
ตัว
ป๊าป๊า มันมันจะจบแล้ว
เรา
อันนี้คืนที่สามแล้ว
จบจบแล้วแล้วพอก่อนนะ
อันนี้คืนที่สามแล้วจะจบแล้วจ้า
เข้าใจไหม
เข้าใจ
ใจบอกเก็บเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ช้อนนี่กระเด็นอยู่นี่อยู่เลยเนี่ย
หนูไม่รู้อะ
เข้าใจไหม
ใส่เลยใส่ตรงเนี้ย เดี๋ยวแจ
สามขวดพอใจ
เดี๋ยวพอแจเอาอันสุดท้ายมาให้
พอใจสามขวดสามขวด
เดี๋ยวพอแจเอาอันสุดท้ายให้
เอาไฟฉายไปแช่ก่อน มันมันมันร้อนมือหมดแล้ว เอาไปใส่ตู้เย็น เย็นขึ้นมาเลย
อืม เอาขวดไป
อืมพอใจเห็นเบลินทำอะไรปะ
ทำเพื่อ
เอ้ยอะไร
ทำเพื่อหัวโป๊ก
เอ้ยอะไร
เด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อ เด้อดังเด้อดังเด้อ
มันเกิดเรื่องไม่ดีทุกวันเลย ใช่ไหม
เอ้าตายแล้วก็อย่าลืมหยุดนะตายแล้วต้องหยุดด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะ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 
ค่ะค่ะ ค่ะ
อ่ะ ก็ไปก็ไป
คุยกับลูกค้า คุยเลย
I want chocolate, now.
ทำไมไม่มีใครเอาเคลือบน้ำตาลเลย
อะไร
ลองเอาเคลือบน้ำตาลให้เขาดีกว่า
เออ เอามั่วๆไปเลย
เผื่อเขาจะเอา อันนี้อร่อยที่สุดในร้านเลยนะคะ
เอามั่วๆใช่ค่ะ เครื่องน้ำตาลอร่อยที่สุดเลยค่ะ โอเคค่ะ
ไม่เอาเหรอไม่เอาเหรอ
เอาก็ได้
ทำไมเขาไม่เอา
พอจะยังไม่ได้หยิบอันนั้นเลย
เอาช็อกโกแลตแทนก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยวนะ
กินก่อนก็
Thank you so much.
เอาไปเลยค่ะ
ดูไปเลย
อืม อะไร
อันนี้นะ
ลูกค้าตนต่อไปมาแล้ว
แล้ว กดใหม่ อร่อยเลย
โอ้ย ลุงตู่ หรือเปล่า
ลูกตุอีกแล้วอ่ะ
ใช่ลุงตู่หรือเปล่า
เฮ้ยใช่ ไอ้ลูกตู่
เฮ้ ย
พี่ลูกตู่
เอาอะไรครับ เอาอะไรครับ เอาอะไรจ๊ะ
อ่าแป๊บนึง
Can I get original?
ว้าว ในที่สุด ลุงตู่เขากินโดนัทเคลือบน้ำตาล
อู้ขอบคุณมากค่ะ
อร่อยที่สุดในร้านนี้เลยลุงตู่ก็รู้
ว้า ว้า
ลุงตู่รู้ว่าอ่ะมันอร่อย
ว้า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 
I should have went
ที่สุด
ว้าว้า
somewhere else.
ขอบคุณนะที่มาซื้อ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายว่า
เห็นไหมเห็นไหม คนที่ คนที่เขา เขาหรูหรา หรูหรากาไก่เขาจะกินเมนูนี้กัน
แถมไปเรือจุบหน้าด้วย อันนั้นง่วง่วเลย
โอ้ย กลับมากินทำไมคะ เดี๋ยวก็สั่งแต่สตรอเบอร์เละ เอาอะไรคะ
ก็พอดีมานะหน่อยค่ะ
Can I get an original glazed?
Original
ในที่สุด ทำไมเขามากิน original ตอนหลังๆนะ
ก็เขากินเรียงๆไงสตรอเบอรี่ช็อกโกแลต original ไง
เออ คนนี้เขาเลี้ยงเลยนะ
Thank you so much.
ลุงโต ลุงโตอยู่ไหน
บอกแล้ว อยู่ไม่ไกลไม่ไกลอยู่เมืองไทยสร้างชาติ
โอ้ย มันผ่านไปนานแล้วเลือกตั้งเนี่ย
เอ๊ะ
อันนี้เขามีนายกใหม่กันละ ใครโทรมา สวัสดีค่ะ มีใครโทรมา สวัสดีค่ะ จุดจบอยู่ที่นี่ คืออะไร ต้องจ่าย ซ่อนอยู่ข้างนอก
ซ่อน
ลองเอาอันแรกก่อน เอ้ย ลองเอาอันที่สองก่อนนะทุกคน มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อ้าว โหวตไปแล้วนี่นา ยังต้องมาทำเพิ่มเหรอ กั้นประตูด้านหน้าครับ กันก็กั้น
เฮ้ย
กั้นดิเพริน เย็บพอใจกั้นเสร็จแล้ว กั้นปักกระดานขึ้นประตูหลัง
ประตูล่ะ
เอากระดานไปประตูหลัง ถ้าเกิดว่าซ่อนอยู่ข้างนอกอ่ะ เขามีโอกาสหาเราได้ง่าย หรือเปล่า หรือเขาอาจจะคิดว่าแบบว่า หรือว่าเขาอาจจะ จะ จะคิดว่าพวกเราอะยังไงก็อยู่ข้างใน เฮ้ย ไฟไหม้เหรอ ออกยังไงอะ ทุกคน
อยู่ในไฟก็ได้ อย่ามาเล่นกับ
เอ
ไฟ
อ
ร้อนร้อนกันไม่ดี
ทุกคน จุดจบแบบนี้ก็คือ โดน
จอไปพร้อมกันแล้วกัน
โอเคทุกคนถ้าได้จุดจบแล้วนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าซ่อนอยู่ในบ้านก็คือเขาจะเผาเรา แต่ถ้าเกิดว่าซ่อนอยู่ข้างนอกเนี่ยนะเราก็จะรอด รอด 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 รอด
รอดที่สุด
โอเค จบไปแล้วนะคะกับ กะดึกทำงานนะคะ ได้เงินไม่สนใจ แต่ว่าถ้าเกิดตายสนใจแน่นอน และนี่คือหน้าตาของ ผี โอ้โห น่ากลัวมากเลย หรือเปล่า
ก็ปากเขา
โอเค จบไปแล้วนะคะ บายบาย